ข่าวดีสำหรับท่านที่มีเหรียญสวยๆงามๆหรือว่าเหรียญที่มีความพิเศษที่ทางช่องเราต้องการท่านที่ต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนสามารถ ถ่ายภาพชัดๆหรือว่าถ่ายวิดีโอสั้นๆชัดๆส่งมาหาเราเพื่อทำการพูดคุยเรื่องราคานะครับหรือว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับเรายินดีให้ข้อมูลทุกๆท่านพร้อมข้อมูลต่างๆนะครับของเหรียญกษาปณ์รุ่นทุกปีพศนะขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามเราพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงค์เก่าวันนี้นะครับแสงทองส่องทางก็ได้มา พร้อมกับเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับหลังจากที่แสงทองส่องทางก็เงียบหายไปค่อนข้างที่จะนานเนาะพี่น้องคงไม่ว่ากันนะครับด้วยภารกิจต่างๆนะครับภารกิจการงานต่างๆนั่นเองเนาะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะนำข้อมูลต่างๆเอามารีวิวฝากทุกๆท่านนะครับ และก็ช่วงหลังมารู้สึกว่าจะมีปัญหาเนาะพี่น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นเองเนาะเป็นรอบที่3นะพี่น้องรอบที่3ที่แสงทองส่องทางนี้ ได้รับเชื้อโควิด นะพี่น้องรับเชื้อโควิดก็เป็นรอบที่3แล้วนะครับก็ ยังไงก็ดีนะครับถึงแม้ว่า เราจะรู้ว่าเชื้อ รุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะอาจจะมีความแตกต่างความเข้มแข็งที่แตกต่างกันนะครับถึงแม้ว่าเชื้อรุ่นใหม่นี่จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เป็น อะไรที่มันบั่นทอนชีวิตของคนเราเนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ออกจากบ้านกาดอย่าตกนะครับไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่นอกบ้านเนาะกาดอย่าตกนะพี่น้องดูแลตัวเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นคล้ายๆหวัดก็ตามนะครับ ลองโควิดมันก็มีอะไรที่มันเลื้อรังเนาะ มันจะบั่นทอนความเป็นอยู่การใช้ชีวิตของคนเรานะครับก็ฝากความห่วงใยถึงพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านด้วยนะครับแสงทองสองทางก็เพิ่งจะ ฟื้น นะพี่น้องช่วงนี้พักฟื้นอยู่นะครับ หลังจากที่ ติดรับเชื้อมาได้ 3-4 วันด้วยกันนะครับเนาะเอาละเรามาที่เหรียญของเรานะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมากสำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับวันนี้แสงทองสองทางก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆมารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ซึ่งเหรียญ 5 บาทนะครับเหรียญ 5 บาทที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญ 5 บาทรุ่นเก่านะครับก็มีอยู่หลายปีพศด้วยกันที่มีการประเมิน UNC นั้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป เนาะแต่ส่วน 2 เหรียญนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานั้นรับข้อมูลกันในคลิปนะครับนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับข้อมูลเหรียญทั้ง2เหรียญนี้ก็ฝาก ถึงพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับท่านที่ จะนำเอาเหรียญเอามาปล่อยเนาะ ยังไงก็ฝากให้รับข้อมูลนะครับส่วนช่องทางการติดต่อนั้นแสงทองส่องทางลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะครับแต่ละคลิปแล้ว นะครับส่วนเหรียญไหนปีพศใดที่แสงทองส่องทางเปิดรับนั้นก็ให้รับข้อมูลกันในคลิปนะครับในคลิปต่างๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าแสงทองส่องทางต้องการปีไหนก็จะระบุว่าเปิดรับในคลิปนั้นนะครับก็ฝากพี่น้องรับข้อมูลกันในคลิปนะครับ เอาละเรามาที่ เหรียญ 5 บาทรุ่นเก่ากันนะครับซึ่งเหรียญ 5 บาทรุ่นเก่านั้นเป็นเหรียญ กระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับที่พี่น้องยังเห็นได้ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2551 นั่นเองนะครับที่มีสภาพและก็มีลวดลายที่เหมือนที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ มีอยู่หลายปีพศด้วยกันที่ถือได้ว่ามีราคานะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญนะครับระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่ 9 เหรียญของร.9 นี้จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมด้านในนะครับเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมด้านในส่วนของรัชกาลที่ 10 ก็จะเป็น10เหลี่ยมนะครับพี่น้องหลายๆคนอาจจะสังเกตและหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับแต่ มีอยู่หลายๆแบบด้วยกันเนาะที่นักสะสมเขามีความต้องการกันนะครับเนาะไม่ว่าของรัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลที่ 10 พี่น้องก็รับข้อมูลในคลิปต่างๆแล้วกันเนาะส่วนวงขอบเป็นเฟืองหยาบโดยรอบนะครับพี่น้องจะเห็นได้เป็น2สีนะครับซึ่งเป็นสีของทองแดงและก็สีของนิกเกิลนะครับสีขาวๆเป็นสีของนิกเกิลนะครับสีเหลืองๆออก อมแดงนี้นะครับก็จะเป็นสีของเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับหรือว่าวัดแหลมในสมัยก่อนนะครับเนาะแต่ไม่ได้ระบุว่ามีการจัดสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศใดนะครับแต่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาหลายยุคหลายสมัยด้วยกันเนาะภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำว่าพศ 2535 นะครับด้านล่างนั้นก็จะเป็นชนิดราคานะพี่น้องเป็นชนิดราคา 5 บาทซึ่งเป็นตัวเลข 5 บาทไทยและ 5 บาทฮินดูอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขนะครับซึ่ง มีหลายๆคนนะครับสอบถามมาว่าเอ๊ะตารางหมากฮอตตรงนี้นะครับหน้าพระอุโบสถเนี่ยมันไม่มีมีราคาหรือเปล่านะครับไอตัวที่ไม่มีนะครับตัวที่ไม่มีตารางมันก็จะมีอยู่เพียงแค่ปีพศเดียวที่เขา ต้องการนะครับที่เขาต้องการก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่มีเส้นนะครับและก็ ในคำว่าบาทนะครับแล้วก็เลข5นะครับตรงนี้นะครับ นั่นก็คือปีพศ 2546 นะครับที่ มันมีอยู่รุ่นหนึ่ง ที่ มีราคานะครับที่เขา ออกมาจับจ่ายกันนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ ของปี 46 นะครับส่วนปีพศอื่นยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับแต่ก็อาจจะไม่แน่นะครับอาจขึ้นอยู่กับนักสะสมบางท่านนะครับสำหรับปีพุทธศักราช 2535 นะครับพี่น้องปี 35 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 48,939,620 เหรียญด้วยกันนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเหรียญปีพศนี้นะครับส่วน UNC นะครับของปี 35 นะครับเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ 80 บาทต่อเหรียญนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว นะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานตัวนี้ยังไม่มีราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนที่อยู่ในหลอดในถุงก็ยังพอมีราคาซื้อขายกันนะครับอาจจะต่างที่หน้าเหรียญเพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับปีพศ 2535 นะครับและปีถัดไปในด้านหน้านะครับก็จะระบุเหมือนกันนะครับของเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับวงขอบเหมือนกันส่วนด้านหลัง ก็เหมือนกันแตกต่างกันเพียงแค่ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับนั่นก็คือปีพุทธศักราช 2549 พี่น้องสอบถามมากันเยอะมากเลยนะครับปี 49 นะครับผลิตออกมา 254,403,000 เหรียญด้วยกันนะครับ UNC นั้น 40 บาทต่อเหรียญนะครับพี่น้อง ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานและก็เหมือนกันเลยกับเหรียญปีพศนี้นะครับส่วนความผิดปกติของเหรียญทั้ง2ปีพศนี้ยังมีไหมมันก็มีเพียงแค่ประปรายนะพี่น้องมีเพียงแค่ประปรายที่แสงทองสองทางยังพอมีข้อมูลอยู่ก็จะเป็น ปั๊มเบอร์นะครับปั๊มเบอร์นะครับก็จะเป็นพระบรมรูปเนี่ยมันมี เส้นซ้อนนั่นเองนะครับเส้นเบอร์นั่นเองนะครับและก็ตัวอักษรต่างๆนะครับก็คือเป็นตัวอักษรซ้อนนั่นเองนะครับที่เราจะเห็นได้ค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องส่วนที่มีราคาไหม ก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมบางท่านที่มีความต้องการในแต่รูปลักษณะนั่นเองนะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกติที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาการซื้อขายนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเหรียญทั้ง2ปีพศนะครับ ซึ่งบอกว่าน่าเก็บสะสมหรือเปล่านะครับทุกรุ่นทุกปีพศของรัชกาลที่9นั้นมีความน่าเก็บสะสมนะครับมีความสวยงามและโดดเด่นนะครับ ถือซะว่าเป็นการเก็บการออมนะพี่น้อง เหรียญที่ยังไม่มีราคาการซื้อขายถือซะว่าเราเก็บออมนะครับ เก็บมากก็ได้มากนะครับ ส่วนวันข้างหน้าจะขายได้ในราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ย หรือว่าผลกำไรของอนาคตนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตนั้นเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศจะมีราคาสูงหรือว่าราคาต่ำนะครับ หรือว่าอาจจะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับเหรียญเหล่านี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ